บทที่ ยี่สิบสาม ส่งมอบกรมธรรม์ ขายได้แล้วทีนี้ก็ส่งมอบแล้วครับถึงเวลาส่งมอบแล้ว แต่ความเป็นจริงโดยปกติถ้าตัวแทนที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับผมลืมพูดไปอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือ ในช่วงที่ปิดได้ ให้ต่อรายชื่อ เช่นให้ถามผู้มุ่งหวังว่าสาเหตุที่พี่ตัดใจซื้อกรมธรรม์เล่มนี้เพราะอะไร สาเหตุที่พี่ตัดสินใจซื้อกรมธรรม์เล่มนี้มันแก้ปัญหาอะไรให้กับพี่ได้บ้าง เป็นต้น นะครับและพี่คิดว่า กรมธรรม์เล่มนี้มันเหมาะกับใครมีประโยชน์เป็นประโยชน์กับใครบ้างเป็นต้น การส่งมอบ เมื่อถึงเวลานัดหมายส่งมอบก็ไปเล่าเหมือนตอนการขายว่า สัญญาเล่มนี้มันแก้ปัญหาให้ อะไรให้กับเขาได้อย่างไรบ้าง ทีละข้อทีละข้อทีละข้อ นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกการใช้นะครับอย่าลืมบอกว่าสิทธิการใช้สิทธิในกรมธรรม์เช่นมูลค่าเวนคืนเงินสำเร็จขยายเวลาแต่ชี้แนะไม่ได้นะครับไม่ใช่ไปบอกเขาว่า ใช้มูลค่าสำเร็จเมื่อปีนั้นเวนคืน เงินสดเมื่อปีนั้นอย่างนี้ไม่ได้ผิดไม่บอกก็มีความผิดชี้ช่องก็มีความผิดไม่ทำนะครับเพราะจะทำให้กรมธรรม์เสียหายนะครับและก็อย่าลืม บอกผู้เอาประกันด้วยนะครับว่าหากกรมธรรม์ที่ผมพูดมาทั้งหมด นะครับไม่เป็นความจริง นะครับฟังแล้วไม่ตรงตามที่ผมเสนอในวันนั้น หรือบังเอิญที่อื่นดีกว่าหรือบังเอิญว่าที่อื่นให้ผลประโยชน์มากกว่าไม่แก้ปัญหาได้จริงท่านสามารถยกเลิกได้ภายในสิบห้าวันมีค่าใช้จ่ายห้าร้อยบาท แบบนี้เลยนะครับอย่ากลัวหากเราตอกฝาโลงมาดี รับรองว่าอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงที่ส่งมอบกรมธรรม์เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เรามีโอกาสต่อกรมธรรม์ได้ นะครับช่วง นี้ เราก็จะสามารถต่อกรมธรรม์ได้วันที่ ปิดการขายก็เช่นกันมีโอกาสต่อกรมธรรม์ได้เช่นกันนะครับในบทนี้พูดถึงการส่งมอบกรมธรรม์มีพิธีรีตองเหมือนกันใจเย็นช้าๆมีพยานได้ยิ่งดี นะครับพูดดังๆชัดๆนะครับไม่ต้องอุ๊บอุ๊บอิบอิบไม่เอาเอาความจริง เพราะเราขายความจริงมาถึงเบื้องต้นหากท่านขายประกันแบบนี้ ปัญหาต่างๆลดลงทั้งสิ้นเพราะแบบประกันมันเป็นเรื่องสุดท้ายสังเกตไหมครับผมไม่ได้เอาพีระมิดกลับหัวนะผมสร้างฐานที่มันใหญ่มากนะครับ